ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับผมทำเครื่องของคุณพ่อสวัยนะครับ อยู่อำเภอนาว่านะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เครื่องนี้พิเศษนะครับเครื่องแซม10คัดพันธุ์ข้าว เปลือกนะครับ แต่คุณพ่อมีเครื่อง แบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหามันเยอะนะครับพ่อก็เลยบอกว่าทำให้สักเครื่องหน่อยแต่ ให้มันร่อนเม็ดหญ้าสีดำๆออกให้หมดนะครับ ผมก็เลยแปลงนะครับจากแซม10แต่ติดชุดร่อน ข้าวเปลือกข้าวสารนะครับ แซม8เข้าไปนะครับ
แต่หม้อแปลง
ใช่ครับระบบขัดแซม3นะครับ ส่วนด้านในตัวนี้นะครับ บล็อกมาจากโรงงานนะครับ ตะแกรงหลวมเร็วนะครับผมก็เลย กึงเข้าไป ให้อีกนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ทีนี้ <coughs> ระบบต่อผมจะทำอย่างนี้ไปต่อเครื่อง ที่พ่อมีอยู่นะครับ
ต่อไปใส่เครื่องบดรำ
แต่ผม จะเซตระบบก่อนนะครับแล้วผมก็จะเอาหัวนี้ไปเลย เพราะว่าผมจะแปลงใส่ใบพัดลมพิเศษให้นะครับ ลำค่อยจะออกเร็วนะครับสีบวกบดในขั้นตอนเดียวรันมอเตอร์2ตัวพร้อมกันนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยู่ทางนั้น ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับงานซ่อมนะครับโทรมานะครับ เมื่อลืนผมจะนำเครื่องส่งนะครับ แต่เครื่องนี้ถ้าเสร็จแล้วผมจะ เทสให้ดูอันนี้มาดูระบบก่อนที่ผมทำไว้นะครับมันนิ่งหรือเปล่า มอเตอร์ผมใส่ตัวสีแรงให้นะครับสีฟ้า เสียบปลั๊กตัวนี้ก็สั่นเลยนะครับ
ดูความสั่นเอาน็อตลงไปก่อน
ตัวนี้นะครับ ดูการสั่นนะครับ นี่นะครับมันจะเสถียรกว่าพวกร่อนโยกข้างๆนะครับอันนี้คือสั่งทำพิเศษนะครับแล้วพอมีต้นทุนเป็นเครื่อง เป็นโรงสี เล็กอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเดี๋ยวผมทำให้นะครับสีครั้งเดียวแล้วก็บดออกมาด้วยนะครับ มาดูครับว่าผมตั้งนิ่งหรือเปล่า จุดที่อ่อนนะครับผมเสริมให้เรียบร้อยนะครับ
ร่อนเฉพาะจุด
ร่อนเฉพาะจุด นะครับ ครับรุ่นนี้พรุ่งนี้ผมน่าจะได้เทสนะครับผมจะทำหัวบดก่อนนะครับแล้วก็จะ เอาเข้าระบบเหมือนเอาไปตั้งเครื่องของพ่อเลยนะครับแล้วก็จะเทสให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับระบบสีแบบนี้นะครับ เครื่องนี้ผมจบให้พ่อรวมส่งนะครับ 20,000 บาท นะครับเพราะว่ามีติดชุดนี้เพิ่มนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่อง standard โรงงาน 18,900 บาทนะครับรวมส่งทั่วประเทศไทย
เครื่องหัวเดี่ยว
นะครับส่วนระบบต่อ ไปหา ไปหาตัวบดลำนะครับ พ่อก็จ่ายแค่อะไหล่แค่นั้นนะครับ ค่าช่างผมไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ โอเค ใครอยากได้เครื่องแบบนี้ติดต่อมาที่เบอร์ผมนะครับ 0951697772 นะครับ รอดูคลิป test สีนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ